สวัสดีค่ะ พอดีมื้อนี้ไปขายลอตเตอรี่มา ก็เลยพ้อเอื้อยเพิ่นผู้ดวงดี ก็เลยถามตัวเลขเด็ดๆ นำเพิ่นมาค่ะ ว่ามีตัวเลขเด็ดๆ ตัวใดบ่งวดนี้ พอดีเอื้อยเพิ่นกะเว้าสู่ฟังค่ะ แต่เอื้อยเพิ่นบ่สะดวกให้สัมภาษณ์เด้อค่ะ แต่ก็เว้าความฝันสู่ฟังอยู่ ให้ตัวเลขมาอยู่จ้า มารับชมรับฟังกันเด้อจ้า เพิ่นไปซื้อลอตเตอรี่มาเด้อค่ะ เลข 04 สองใบ ลอตเตอรี่ 04 สองใบ พอตอนแลงมาเพิ่นก็เลยฝัน ฝันว่ามีคนจูงงัวมาให้เพิ่นสี่ตัว มาผูกไว้อยู่หน้าบ้านเพิ่น เพิ่นก็เลยมั่นใจว่าลอตเตอรี่ที่เพิ่นซื้อมา 04 มันต้องออกคักๆ เพิ่นว่า เพิ่นว่าเพิ่นสิไปหาซื้อมาเพิ่มอยู่ เลข 04 ค่ะ เพราะเพิ่นเคยฝันแบบนี้มันมักออก แต่งวดที่ผ่านมาเอื้อยเพิ่นก็บ่ได้ถืกดอกค่ะ เพราะว่าเอื้อยเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ฝันหยังค่ะ เพิ่นก็เลยมั่นใจคักๆ ว่ามันต้องออกแท้ๆ ล่ะ เลข 04 นี่ แต่ว่าบ่เกี่ยวกับบ้านเลขที่ หรือเกี่ยวกับหยัง เพิ่นว่า เกี่ยวกับตัวเลขที่เพิ่นซื้อมาแล้ว แล้วมันฝันว่าได้สิ่งได้ของ ก็คือเลขมันเข้าแล้วค่ะ ให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ ว่าถืกอกถืกใจบ่ตัวเลขตัวนี้ เลข 04 นี่ค่ะ เลขล่างเด้อค่ะ 04 ว่าถืกอกถืกใจบ่ ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางเด้อจ้า ให้สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่ได้ยุยงส่งเสริมการพนันใดๆ ทั้งสิ้น กะขอบคุณทุกคนหลายๆ เด้อจ้าที่เข้ามารับชมรับฟัง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนเฮงๆ รวยๆ หมานๆ ในงวดนี้เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ